ครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าพัดลมโซล่าเซลล์หน้า สิบสี่ นิ้วครับลูกค้าครับหลังจากที่เราชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งวันแล้วนะครับวิธีการใช้งานตอนกลางคืนนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยครับนะแค่ถอดออกครับลูกค้าครับนะก็สามารถกดนะครับ นี่ฮะลูกค้าครับกดโหมดที่หนึ่งครับความแรงระดับหนึ่งความแรงระดับสองครับก็จะขึ้นสถานะการใช้งานปุ่มสีเขียวนะครับเราสามารถกดสายได้ครับลูกค้าครับเห็นไหมครับโอ้โหตัวนี้นะฮะลูกค้าผมบอกเลยว่าใช้งานคุ้มค่าครับใช้งานได้ทั้งตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการชาร์จไฟสองระบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับลูกค้าครับเราสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับนะฮะชาร์จได้นะครับแบบที่สองนะครับเราสามารถชาร์จไฟบ้านด้านหลังได้นะครับเราจะมีชุดแถมให้นะครับนะลูกค้าครับแล้วต่อมาลูกค้าครับมาดูกันนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เสร็จนะครับเราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ครับลูกค้าโอ้โหลูกค้าดูสิครับว่าตัวพัดลมตัวนี้ดีขนาดไหนลูกค้าครับยังไม่พอครับลูกค้าครับตัวนี้ไม่ใช่แค่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือลูกค้ายังสามารถเปิดลำโพงครับถ้าใครมีลำโพงอยู่ที่ทุ่งนานะครับก็สามารถนะครับนะฮะฟังเพลงได้ที่ทุ่งนาครับลูกค้าครับเห็นไหมฮะโอ้โหนะฮะไม่พอครับสำหรับสาย เลี้ยงวัวครับลูกค้าครับถ้าเรามีวิทยุนะครับแล้วก็สามารถครับลูกค้าสามารถชาร์จนะครับชาร์จแบต วิทยุได้นะครับลูกค้าผมบอกว่าตัวนี้นะครับใช้งานดีมากครับขึ้นสถานะการใช้งานนะครับเห็นไหมฮะชาร์จแบต ได้ทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้ครับลูกค้าครับเวลาใช้งานนะครับระบบต่อไปครับลูกค้าเราก็จะมีไฟ แอล อี ดี ในตัวนะครับเห็นไหมฮะมีไฟในตัวด้วยครับลูกค้าครับ ปุ่มต่อมาครับลูกค้าครับช่องสองช่องนี้นะครับเป็นช่องที่เราเอาไว้เสียบไฟ แอล อี ดี นะครับที่เราแถมให้ลูกค้านะครับทั้งหมดสองดวงนะครับเราสามารถเสียบนะฮะลูกค้าฮะอ่าลองดับไฟครับ นี่ครับลูกค้าครับเห็นไหมครับโอ้โหมีไฟสองดวงแถมให้ลูกค้าใช้งานได้ครับลูกค้าอ่ะ กดพัดลมต่อไปครับลูกค้าเห็นไหมครับโอ้โหนะฮะอ่าความแรงระดับสองครับลูกค้าเห็นไหมครับโอ้โหลูกค้าอยู่ทุ่งนานะฮะยังไม่พอครับลูกค้าอ่ะอยากชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับดู Facebook นะครับนั่งเล่น TikTok นะครับดู YouTube ลูกค้าก็สามารถทำได้แค่มีพัดลมตัวนี้แค่หนึ่งตัวลูกค้าสามารถทำได้หลายฟังก์ชันมากๆครับใครสนใจนะฮะก็สั่งซื้อได้เลยครับ